สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Hunt Board นะครับ เป็นตัว ไม่รู้จะตัวสุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเตม่านะครับ ผมขอเก็บ คาร์ด Rank S นะครับ ตัวนี้ The Masterless Marauder นะครับ Marauder โอเค ตัวนี้จริงๆผมเห็นแล้วแหละ มันอยู่ แบบนี้เลย มันเดินไปเดินมาตัวใหญ่มาก คือยังไงทุกคนที่วาร์ปมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันต้องเจอ แน่ๆ หาไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยครับ มาถึงก็เจอเขาเลย นั่นแหละครับ มันคือไอ้นี่แหละครับ มา ตัวใหญ่จริงๆ น่าจะสู้ยากมากเลยนะเนี่ย Behemoth King นะครับ โอ้โห สุดยอด เป็น King ของ Behemoth แล้วครับ ตัวสุดท้าย เลเวล 47 นะครับ โอ้โห มาถึง อ่ะ ก่อนที่เขาจะฆ่าเราครับ เราฆ่าเขาก่อน มา ชอบอยู่ใกล้ๆ หน้าแม่งเนี่ยแหละ อันตรายครับ อันตรายครับ ผมบอกเลย อันตรายครับ ถ้าพลังไฟฟ้าน่ากลัวนะ โอ้โห ผมต้องเอา limit break เข้ามาใช้ก่อนครับ เพราะว่า มันจะได้โจมตีมันได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่สะดุดเนาะ มา โอเค มันล้มแล้ว มันล้มแล้วก็จัดครับ ไล่ตัว skill ครับ ใส่หน้าแม่ง มา โอ้ย ตัวมันหนามากเลยครับ เอาจริงโคตรหนาเลย โอ้โห นิ่งครับผมนอนนิ่งครับ จะพุ่งมาเหรอ จะพุ่งหาฉันเหรอ ทันไหมแหมไม่ทัน มันหลบได้เว้ย โอ้ยโอ้ย มา เอาเรื่องครับตัวนี้เอาเรื่องครับ เกิน6 นาทีแน่นอน แต่มันเป็นตัวที่เราจะต้อง มาเอามันให้ได้ อุ้ยตาย <laughs> โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เตรียมยามาเยอะๆเลยผมบอกแค่นี้ ระหว่างที่มันนี่แล้วกระโดดฟันแม่งเลย มึงไฟเหรอกูก็ไฟสัตว์ โอ้โหเนี่ยลูกนี่โคตรแรง อ๋อ อืม เต็มที่แล้ว ก็ใส่ไปเลยครับอย่าไปยั้งครับ ทำ damage ให้มากที่สุดนะครับ โอ้โหเรียบร้อย สวยจริงๆครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ Hunt Board จริงๆนะครับตัวนี้ เราจะได้ ของเอาไว้ craft เนาะ โอ้ย
No match for you, eh, Torgal?
ยอด โอเคสำหรับ Hunt Board ตัวนี้ก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับถ้ามันมีอีกเดี๋ยวก็คงได้เห็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่ในเบื้องต้นผมคิดว่ามันเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องหลักกัน ต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ